สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาpayakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ดวงคุณจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงอย่างไร โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับไว้นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียดไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ ดวงคุณจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงในเรื่องใด เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกอัศวินเหรียญนะคะ Kings of Wands เป็นไพ่ Devil นะคะ 8 ดาบ 10 ถ้วย 2 ไม้เท้านะคะ สั้น เป็นพลังงานค่อนข้างดีมากๆ 1 ไม้เท้า เวิลด์นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย 6 ดาบ สิ่งที่จะพลิกฟื้นนะดีขึ้นสำหรับชาวราศีมังกร น่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ดวงการเงินนะเปิดรับคุณแล้วช่วงนี้นะคะจะทำอะไรดูจะเป็นเงินเป็นทองเป็นรายได้นะที่จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างขยันนะทำงานหาเงินนะมีเป้าหมายในการเก็บเงิน มีสิ่งที่อยากซื้อนะคะ อยากเป็นเจ้าของ มันก็เลยทำให้ดูคุณจะมุ่งมั่นนะตั้งใจในการทำงานหาเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะดวงการเงินค่อนข้างพุ่งแรงดีมากๆหรือหากก่อนหน้านี้นะสำหรับใครที่มีปัญหาการเงินติดขัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของหนี้สินต่างๆนะก็ถึงคราวที่จะได้สะสางนะจะได้เคลียร์ให้มันจบๆไปซะนะคะ หรืออย่างน้อยๆอาจจะมีเรื่องของการเจรจาต่อรองนะการประนีประนอมนะทำให้มันเกิดความสบายใจขึ้นหรือโล่งอกมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็สามารถเคลียร์หนี้ได้นะก็นับจากนี้มีโอกาสที่คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็จะ ทำมาหากินนะได้ทรัพย์สินนะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะหรือการเดินทางนั่นแหละที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงดีมากขึ้นนะคะช่วงนี้นะใครเดินทางอาจจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะเดินทางไปเจรจาเรื่องของธุรกิจการค้าการขายเกี่ยวกับผลประโยชน์ใดๆก็ตามเหมือนคุณจะได้รับนะคะผลตอบแทนที่ดีนะได้หอบเงินหอบความสำเร็จกลับมาช่วงนี้นะใครเดินทางก็ยิ่งเฮงยิ่งปังนะคะก็มีโชคลาภจากการเดินทางหรือมีเกณฑ์นะได้ รถคันใหม่ก็ได้นะคะเพื่อมานำมาทำมาหากินเพื่อความสุขสบายนะในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นนะคะก็จะมีข่าวดีนะเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นเรื่องของผลกำไรนะที่จะมีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแล้วก็สภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนะดวงการเงินสำหรับชาวราศีมังกรเปิดรับคุณแล้วนะมีโอกาสได้เงินพิเศษเงินโบนัสนะเงินตกเบิกหรือมันเป็นผลตอบแทนที่คุณนะสมควรจะได้รับนะคะเงินของเรานะก็จะเป็นของเราหากคุณรอคอยเรื่องเงินนะคะ ในจากแหล่งใดก็ตามนะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะนะหยิบจับอะไรช่วงนี้ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นก็คือในเรื่องของหน้าที่การทำงานที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะได้ทำงานในหน้าที่ที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้านะรวมทั้งผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสนะคะ คอย support คอยโปรโมททำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นนะได้รับชื่อเสียงหรือได้ปรับตำแหน่งสูงขึ้นก็ได้นะคะนะดวงการงานค่อนข้างสดใสดีมากๆหรืออาจจะได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะคะใกล้ชิดกับคนเก่งก็ได้คนที่มีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถก็พลอยทำให้เราทำงานเก่งตามไปด้วยนะคะเราอาจจะได้ไอเดียดีๆได้ทักษะในการทำงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเหมือนเราได้พัฒนาตัวเองไปในตัวนะคะคุณจะทำงานเก่งขึ้นมีความชำนาญหรือมีความเชี่ยวชาญในหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบอยู่ด้วยนะคะแม้ว่าจะเป็นความท้าทายใหม่ๆนะแต่ถ้าคุณ พยายามเรียนรู้นะคะทำแบบบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้นมันก็ก่อเกิดเป็นความชำนาญแล้วก็เก่งขึ้นมาได้เองนะอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตเก็บเกี่ยวชีวิตการทำงานนะเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนจะเป็นตัวคุณในเลเวลที่สูงขึ้นนะคะมีความเก่งมีความโดดเด่นนะจะเป็นที่สนใจมากมายเลยทีเดียวอาจจะมีคนอยากมาร่วมงานกับเราหรือไม่ก็อาจจะดึงตัวเราไปทำงานด้วยก็ได้นะคะบางทีความมุ่งมั่นตั้งใจนะความเพียรพยายามของเราก็อาจจะไป โดนใจใครสักคนนึงโดนใจผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเรามากขึ้นเพราะว่าเห็นในความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณคือบางทีเราไม่ต้องเก่งนะคะไม่ต้องเก่งในทุกเรื่องแต่ถ้าเรามีความตั้งใจมีความมานะพยายามรับรองเลยว่าก็จะมีคนเล็งเห็นนะในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็คือช่วงนี้นะอย่าเชื่อใครง่ายเกินไปแล้วก็ระวังพวกมิจฉาชีพหรือเรื่องของการลงทุนใดๆที่มันอาจจะ ยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจนคืออย่าให้ความโลภมาครอบงำจนทำให้เราขาดสตินะคะเพราะว่ามีไพ่เดวิลด้วยบางทีความที่ เราใจร้อนหรือขาดสติอาจจะเผลอทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปคือต้องพยายามควบคุมสติตัวคุณให้ดีด้วยนะคะอย่าทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นหรืออย่าตัดสินใจอะไรในตอนที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อนะฟังหูไว้หูช่วงนี้นี่ข่าวสารจริงบ้างไม่จริงบ้างหรือพวกโฆษณาชวนเชื่ออะไรต่างๆนะคะคือเราอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะอาจจะต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนแล้วก็อาจจะไปขอคำปรึกษานะกับผู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยในเรื่องของการประกอบการตัดสินใจในสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่าเผลอนะไปทำเรื่องไม่ดีเรื่องผิดศีลธรรม หรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆชีวิตนะอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงในทางที่เลวร้ายเลยก็ได้นะคะชีวิตของคุณจะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่การเลือกเส้นทางชีวิตของเราด้วยนะถ้าเราเลือกเส้นทางที่ถูกที่ควรชีวิตของคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็เกิดความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะในด้านต่างๆมากมายเลยทีเดียวแต่ถ้าเราหลงผิดนะคะนะไปสู่วังวนแห่งความเลวร้ายนะไปสู่สิ่งไม่ดีทั้งหลายชีวิตก็อาจจะตกต่ำได้ ก็ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้องจะดีกว่านะคะนะสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอแล้วก็จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเป็นจุดพลิกผันนะของชีวิตของคุณก็คือเรื่องของอุปสรรคปัญหานะที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั่นแหละนะคะ อยากจะให้ปรับเปลี่ยนความคิดในเชิงบวกก็คือการที่เรามีอุปสรรคปัญหานะที่ต้องจัดการต่างๆให้มองว่ามันอาจจะเป็นบททดสอบเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะชีวิตก่อนจะได้ดีมันก็อาจจะต้องยากลำบากนะต้องอดทนพยายามนะคะผ่านมรสุมชีวิต ผ่านเรื่องหนักหนานะสาหัสสากรรจ์ก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะขอให้ใจสู้เข้าไว้นะคะมนุษย์ทุกคนย่อมมีบททดสอบนะด้วยกันทั้งนั้นอุปสรรคปัญหามากมายเลยทีเดียวแต่อยากจะให้มองว่ามันจะทำให้คุณกล้าหาญขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะคะนั่นแหละที่มันจะ เป็นสิ่งที่จะพลิกผันนะเปลี่ยนแปลงให้คุณได้เจอสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่มีคนในครอบครัวคอย support ดีมากๆนะคะคอยให้กำลังใจเวลาที่คุณจะทำสิ่งใดก็ตามนะพวกเขาก็เห็นด้วยคอยเคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์นะคะคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง คนรักนะคะนะลูกของเราก็ได้ที่เหมือนเป็นพลังวิเศษนะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานในการต่อสู้ฝ่าฟันที่ดีมากๆนะมันก็เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้ตัวคุณมีพลังใจในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นการทำอะไรใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นแหละที่มันจะพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างน้อยนะคุณก็จะมีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจอย่างเช่นถ้าเรามีความรู้ในด้านต่างๆนะทั้งด้านภาษาด้านเทคโนโลยีหรือด้านวิชาการก็ได้นะคะถ้าเรารู้หลายอย่างมันก็จะทำให้เรามีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากมายเลยทีเดียวอย่างเช่นถ้าเราสมมติว่าเราขายสินค้าแล้วเรามีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสารการโปรโมทการใช้สื่อออนไลน์ให้มันเกิดประโยชน์กับธุรกิจของเรากับงานของเรานะนี่แหละมันจะช่วยส่งเสริมทำให้ สิ่งที่เราทำอยู่ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มีแผนเรื่องของการเดินทางที่ดีด้วยนะยิ่งเดินทางช่วงนี้นะคะก็จะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเข้ามามากมายบางท่านนะที่กำลังทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะก็ช่วงนี้นะงานค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นจังหวะ ที่ดีในเรื่องของการเก็บเงินนะคะบางท่านอาจจะส่งเงินมาให้ญาติพี่น้องที่เมืองไทยก็ได้นะหลายท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์เนี่ยก็จะทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะไป หารายได้นะไปสร้างอนาคตที่ดีนอกเหนือจากไปทำงานแล้วก็อาจจะไปเรียนไปเที่ยวล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะมันเป็นการได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆเป็นการเปิดโลกหรือเราได้เข้าสังคมใหม่ๆที่มันตื่นตาตื่นใจอาจจะมี แรงบันดาลใจดีๆมี passion อะไรใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณฉุดคิดอยากทำอะไรที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะอาจจะเป็นการกระตุ้นนะคะต่อมความกระหายความกระตือรือร้นนะในการทำสิ่งใหม่ๆให้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะเป็นราศีที่ดูจะมีอนาคตที่สดใสนะคะดั่งไพ่ซันคุณจะมีความหวังกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีชีวิตชีวา มีความสดใส หรือมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำมีความสุขกับการได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักนะคะก็เมื่อชีวิตได้ก้าวผ่านมรสุมร้ายผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ความสุขความสมหวังแล้วก็สิ่งดีๆเรื่องดีก็จะเข้ามาหาคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะนะสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าคุณไม่มานะพยายามไม่ใจสู้นะคะนะถ้าคุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจก็จะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ